เอ็นดูน้องเกลอารมณ์บ่อจอยทะเลาะกับแม่ชมพู่ยืนหนึ่งตัวจี๊ดของบ้าน ขึ้นแท่นซุปตาฟันน้ำนมไปไหนก็มีแต่ตกหลุมรักและเอ็นดูเต็มไปหมดสำหรับน้องเกล ทายาทคนสุดท้องของดาราตัวแม่ชมพู่อารยาและนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิศรุต ปัจจุบันอายุขวบเศษพัฒนาการเติบโตสมวัยกำลังหัดพูดเจ้ยแจ้วเป็นคำมากขึ้น ล่าสุดแม่ชมพู่พาลูกๆทั้ง3คนสายฟ้าพายุและน้องเกลไปพักผ่อนอยู่บ้านยายหญิง พร้อมแชร์ภาพน่ารักๆจัดบ้านใหม่ให้น่าอยู่ช็อตนี้ความน่ารักของน้องเกลทะลุเฟรม ออกสีหน้าท่าทางชัดเจนแฟนๆเห็นแล้วอดยิ้มตามไม่ได้พร้อมคอมเมนต์แซวสนั่นว่ารูปนิ่งที่มีเสียงวีนฉ่ำป้าเจี๊ยบช่วยด้วยทะเลาะแม่แล้วหนึ่งวิ่งมาฟ้องป้าเจี๊ยบแล้วหนึ่ง ฟ้าข้างนอกก็ใสซะด้วยเจเกลก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ 5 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 เจตัวจี๊ดของบ้านจะออกข้างนอกสินะโอ้ยหลงไม่ไหวละ1วันล้านเรื่องราว